เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอเอารถ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus หรือว่าตัวรองท็อปมารีวิวให้ชม ในราคาที่ น่ารักนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปก็จะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ พร้อมใช้พร้อมขับแล้วนะคะ ถามว่าไมล์เท่าไหร่คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ถ้าพูดถึงเรียกไมล์นะกับเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ย ไมล์ไม่มี ประเด็นและไม่มีปัญหาเลย เครื่องยนต์ทนนะคะ ราคาดีนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ไปชมความสวยความเดิมพร้อมกันกับน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ใครที่อยากได้ก็รีบทักทายกันเข้ามาค่ะนะคะอ้อออกไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกบด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถเนาะ ฝากระโปรงนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะนะคะ ทะเบียน หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะคะ ทะเบียนสวยนะ เนี่ยโครเมียมสวยๆสดๆอยู่เลยนะคะ คือเรารับประกันได้นะคะ ว่ารถทุกคันที่จ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้ชมเนี่ยก็คือรถเกรด เอ จริงๆ และคันนี้เนี่ยก็ได้หลังคา แฮร์รี่บอยติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน แต่ลูกค้าได้กระบะสภาพดีๆ สวยๆ เดิมๆไม่ใช้เนี่ยนะคะ ยังไงก็คุ้มแน่นอน รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เราขายด้วยเกรด A เกรดเดียวนะคะ ล้อแม็กชมนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูเบ้าโช้คกระบอกโช้คตัวกิ๊บล็อกตัวน็อตต่างๆ อยู่ในสภาพสวยเดิมเลยนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่อยากดูรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากให้น้องจ๋ารีวิวคันไหนให้ดูเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ คอมเมนต์เข้ามาหาจ๊ะจ๋าให้ดูหน่อยนะ แต่พูดถึงว่า ตัว Revo เนี่ยได้ตัวยกสูงเนี่ยนะคะ อาจจะตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะคะ ชอบรถสูงนะไม่ชอบเตี้ยนะคะ แต่ถ้าชอบเตี้ยไม่ชอบสูงจ๊ะจ๋าก็มีให้อีกนะ ตัวเลือกจ๋ามีเยอะจริงๆนะคะ นี่กระจกโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคม คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ถ้าซื้อรถกับจ๊ะจ๋าก็คือเอาไปใช้งานเลยภาษีพรบเล่ม เอกสารนะคะ มีครบเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย เล่มไม่มีเต็มนะคะ รถมือเดียวด้วยนะคะ คันนี้นะ เป็นรถมือเดียว เป็นรถหน่วยงานนะคะ ดูตัวน็อตนะคะ น็อตฝาไม่มีถอด รอยเม็ดอาร์คไม่มีแกะนะคะ นี่ดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะ เนียนมาก รายละเอียดเหล่านี้นะคะ ลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องจ้างช่างมาก็ได้นะ นี่รอยซีลจิกเห็นเล็บอยู่เลย นี่นี่นี่จิกให้ดูเลยนะคะ ไม่ต้องมีช่างดูเราก็สามารถดูได้ตาตัวเองได้เลยนะคะ ว่ารถเดิมๆสวยๆเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะ แคปนะคะตัวนี้นะเบาะเป็นเบาะ อ่า แคปเนี่ยนะคะเป็นเบาะหนังนะแคปเป็นเบาะหนังนะคะที่พักหลังเป็นที่กำมะหยี่นะคะอ่าลืมบอกไปนะ ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดให้ใหม่เพราะว่าฟิล์มเสียแล้วฟิล์มเดิมฟิล์มเดิมเสียแล้วนะคะอยากได้ขนาดเท่าไหร่บอกมานะคะจะเอาแปดสิบ หกสิบ สี่สิบว่ามานะอันนี้สำหรับ เอฟ ซี ของจ๊ะจ๋าเลยนะคะอ่าดูตัวน็อตนะคะท่านผู้ชมนะน็อตโครงสร้างเสา A อยู่ในสภาพเดิมและสวยมาก เอาไปไว้ใช้งานในระยะยาวๆได้เลยเนี่ยแผงประตูนะคะโลโก้กระจกนะคะตัว รอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ น็อตไม่มีถอดเพราะฉะนั้นนะคะ รายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะคะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูเนี่ยก็คือ มันสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้แค่เราเข้าใจก็พอนะ ดูไม่ยากค่ะนะคะน้องจ๋าจะแนะนำวิธีการดูรถมือสองแบบนี้ให้ดูนะคะ เป็นตัวรถที่ ซื้อง่ายขายคล่องจริงนะคะแล้วทนนะแล้วก็พูดถึงความประหยัดน้ำมันจ๊ะจ๋าก็ขอยกนิ้วให้เขาอยู่นะ Toyota Revo หรือว่าทุกแบรนด์เลยนะคะถ้าเป็นแบรนด์ Toyota เนี่ยน้องจ๋าก็เป็นหนึ่งในดวงใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าการ maintenance หรือว่าปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีนะคะสภาพเดิมสภาพสวยด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยฝาไฟท้ายอยู่ในสภาพเดิมและสมบูรณ์แบบกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะมาพร้อมโลโก้ Hilux แล้วก็ตัว E นะคะแต่อย่าลืมว่าคันนี้ได้ E plus นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะน่าใช้กันใช่ไหมคะท่านผู้ชมมีสติ๊กเกอร์ Prerunner ด้านข้างอยู่เดิมนะคะสีเดิมนะคะทุกคนนะ สีมายังไงเราก็ต้องขายอย่างนั้นนะคะแต่น้องจ๋าจะมีการ clean นะคะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถไม่สวยนะบางทีน้องก็จ๋าเอามารีวิวเนี่ย อาจจะมีน้องเซลล์คนอื่นเขารีวิวด้วยแล้วก็อาจจะมีคราบฝุ่นคราบรอยทงรอยเท้าบ้างธรรมดานะคะเพราะว่าเราขายออนไลน์นะคะทุกคนนะ เอฟ ซี ของน้องจ๋าล่าสุดก็อยู่ต่างประเทศนะคะก็มาเอารถกับน้องจ๋าไปละหนึ่งคันนะคะติดตามน้องจ๋ามานานแต่ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของจ๊ะจ๋าและเป็น เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์อยู่แล้วมองหารถสวยๆดีๆไว้ใช้นะคะและเป็นเกียร์ออโต้นะคะโหมด Eco Mode Power Mode มีนะคะแล้วก็เป็นตัวรองท็อปคันนี้มันได้ในส่วนของกล้องถอยมาแล้วพวงมาลัยเนี่ยนะคะลูกค้าดูสดๆเดิมๆอยู่เลยนะคะตัวน็อตนะคะหรือตัวแผงแอร์ช่องแอร์นะคะอยู่ในสภาพเดิมนะคะสภาพสวยมากๆนะคะน็อตตัวน็อตสภาพเดิมสภาพไม่มีแกะไม่มีถอดน้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้ชมแผงประตูเนี่ยนะคะดูได้ตาเปล่าด้วยได้เลยนะ ดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดของจริงค่ะนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ชื่นชอบรถที่เพชรยนต์นะคะก็ทักทายสอบถามพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะน็อตช่วงล่างเนี่ยจ๊ะจ๋าหักรอไว้อยู่นะดูได้เลยค่ะนะคะนี่คือตัวรถที่น่าใช้นะบางคนก็ชอบเพราะว่ามันมีการ maintenance เข้าศูนย์ตลอดนะรถหน่วยงานนะคะแล้วก็เป็นรถที่เขาทำอะไรแบบเสร็จสรรพให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียตังค์เสียเงินเสียเวลานะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม แล้วน้องจ๊ะจ๋ามี warranty ถ้าเจอชนหนักเนี่ยพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม้ก็แค่เอามาคืนเท่านั้นเอง เพราะว่าเราก็ไม่ขายนะคะ เราไม่ขายนะท่านผู้ชมถามว่ามันมีรอยเบียดมาไหมมันมีรอยนิดๆหน่อยๆของสะเก็ดหงสะเก็ดหิน เป็นเรื่องธรรมดาค่ะท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะคะ เพราะว่าเราขายรถมือสอง เน้นโครงสร้างเดิม เน้นเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีการแปลง original เดิมทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวฟ้ามาดูไฟตาสวยๆก่อน ถ้าเป็นตัว E plus หรือว่าตัวรองท็อปเนี่ยเขาจะให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะท่านผู้ชม ไฟ daylight นะเลยนะคะ นี่เห็นไหม ให้ดูชัดๆ สวยๆ กันไปเลยว่ารถที่น้องจ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้ชม น่าใช้งานขนาดไหน ระบบเครื่องเสียง ระบบลำโพง ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบเกียร์ ระบบคลัตช์เรามีการรับประกันนะคะ ว่ามันยังใช้งานได้ปกติดีนะคะ ถ้ามันขับไม่ได้นะคะ ไม่ขายแน่นอน ชื่อเสียงของเพชรยนต์นะคะ เรามีการนะคะได้การรับประกันได้รับรางวัลนะคะ การตีเรื่องรถคุณภาพนะคะ ก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็กระซิบบอกลูกค้าเลยนะเผื่อใครที่ตามหา อุ๊ย ลืมเมื่อกี้ลืมเปิดฝาท้ายดู liner นะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าเครื่องเครื่องยนต์ก่อนเดี๋ยวเข้าเครื่องยนต์ก่อนแล้วไปดูฝาท้ายกันนะคะ แล้วก็ liner กันนะคะ ไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะนะคะ เรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ ตัวฝาครอบเครื่องตัวน็อตหรือว่าตัวรายละเอียดของตัวน็อตของเครื่องยนต์เนี่ยต้องไม่มีการถอด ต้องไม่มีการดัดแปลงนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าก็เดิมโรงงานเลย โรงงานเขาติดตั้งให้มายังไง ก็เอาไปแบบนั้นเลยค่ะลูกค้านะคะ ถ้ารถไม่มีการขยับเขยื้อนของตัวน็อตไม่มีการแตะต้องตรงเครื่องยนต์ แสดงว่ารถไม่มีปัญหาถูกต้องไหมคะ นี่ปั๊ม เอ บี เอส นะคะ สีรอยแต้มมาร์กน็อตฝากระโปรงเนี่ยยังไม่ถอดเลยอ่านดูกันชัดๆกลัวท่านผู้ชมไม่เชื่อนะคะ นี่สภาพเดิมสวยนะคะ กรองอากาศกรองแอร์กรองอะไรต่างๆ แล้วก็ดูแลให้หมดนะ ก่อนจะส่งมอบนะคะคานด้านหน้าสวยเดิมสภาพน่าใช้จริง ๆนะคะน็อตไม่มีขยับน็อตไม่มีถอดนะคะ ทุกคนนะนี่ น็อตสวยมากเลยนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคส ไม่ต้องกลัวเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเหมือนญาติมิตรจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาเนี่ยไม่มีเกรงแน่นอนมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะได้ได้รถได้ได้รถสวยได้ความประทับใจกลับบ้านแน่นอน ลืมบอกว่าซื้อได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะคะ มาก้มดูได้เลยช่วงลงช่วงล่างจะมา test ดง test drive ขับจะมาดูรถตัวจริงมาสัมผัสดูรถตัวจริงอ่าก็มาได้เลยนะ บริษัทเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะ ทุกคนไม่มีวันหยุดข้าราชการค่ะ เปิดทำการทุกวันจริงๆนะคะเนี่ยดูนะสะโพกซ้ายก่อนเมื่อกี้บนไปแล้วลืมให้ดูนะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี liner ให้ด้วยนะคะท่อเก็บสายไฟนะคะท่านผู้ชมอยู่สภาพเดิมสวยและเดิมมาก อยากได้รถดี อยากได้รถสวย ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์คันนี้ขอย้ำอีกทีค่าตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โล รับประกันว่าไมล์เราไม่กอแน่นอน ไม่มีเหตุผลอะไรจะกอมาเท่าไหร่ก็ต้องขายเท่านั้นนะคะ เอาของเดิม เอาเดิมๆ เอาเรียวๆนะคะ สภาพดิบๆแบบนี้ไปใช้งาน คุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะมีการรีวิวรถให้ดูแบบนี้ทุกวันนะ นี่ รีวิวคันนี้เสร็จนะเห็นคันแดงๆไหมคะทุกคนรอก่อนนะเนี่ยคันสีแดงๆนะคะ รอก่อนเลย เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ อยากดูแบรนด์ไหนอยากให้รีวิวรุ่นอะไรคอมเมนต์มา ถ้าน้องจ๊ะจ๋ามีจ๊ะจ๋าจัดให้แน่นอน แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีจ๊ะจ๋าจะบอกว่าไม่มีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ